Good morning student สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ เจอกันในสัปดาห์นี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบสาม ของภาคเรียนที่ สอง แล้วนะครับ ซึ่งในแต่ละภาคเรียนเราก็จะเรียนอยู่ประมาณ ยี่สิบ สัปดาห์ต่อภาคเรียนนะครับ และถ้านับจากสัปดาห์นี้ไปนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ เจ็ด สัปดาห์เท่านั้นนะครับฉะนั้นใครที่ยังค้างค้างงานนะครับ ยังไม่ได้ทำงานส่งคุณครูก็ขอให้ทยอยส่งนะครับ เพื่อที่จะได้ รวบรวมคะแนนในแต่ละภาคเรียนนะครับ และตัดสินผลการเรียนของ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ดังนั้นก็ ขอให้นะครับนักเรียนทยอยทำงานส่งคุณครูนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวคุณครูได้เลยนะครับ โอเคครับ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ นะครับ ของหนังสือเรียนนะครับ เล่มสีเขียวนะครับ Express English ทรี นะครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ นะครับ มีชื่อหน่วยว่า What are you doing นะครับ What are you doing ซึ่งมีความหมายว่า คุณนะครับ หรือเธอนะครับกำลังทำอะไรนะครับ รูปแบบการถามตอบนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างบทสนทนานะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ นะครับ ในรูปภาพนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นว่าเป็นภาพของเด็กๆกำลังทำกิจกรรมนะครับ นอกบ้านนะครับ เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ สังเกตดูนะครับ เขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ มีทำ อาหารนะครับ บางคนก็กำลังวิ่งเล่นกันอยู่นะครับ อีกคนก็กำลังเขียนอะไรสักอย่างนะครับ คนนี้กำลังนั่งตกปลานะครับ ส่วนคนนี้กำลังว่ายน้ำนะครับ อย่างสนุกสนานเลยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีเด็กผู้ชายนะครับ ซึ่งมีอายุมากกว่าเด็กๆพวกนี้นะครับ สังเกตจากรูปร่างนะครับ ซึ่งสูงใหญ่กว่านะครับ อาจจะเป็นญาติเป็น พี่ชายนะครับ หรือใครก็แล้วแต่นะครับ เดินเข้ามานะครับ พร้อมกับพูดทักทายเด็กๆว่า Hi boys and girls นะครับ อีกครั้งนะครับ Hi boys and girls นะครับ ซึ่งมีความหมายว่าสวัสดีเด็กๆนะครับ ซึ่งมีทั้งเด็กผู้ชายนะครับ ก็คือ boys and girls นะครับ สวัสดีเด็กๆนะครับ What are you doing? What are you doing? นะครับ พวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ What are you doing? นะครับ จากนั้นนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ ก็เป็นตัวแทนของเด็กสามคนนี้นะครับ ซึ่งกำลังทำ อาหารทำกับข้าวอยู่นะครับ ก็พูดว่านะครับ We are cooking นะครับ We are cooking นะครับ ซึ่งมีความหมายว่า พวกเรานะครับ หรือพวกหนูทั้ง สาม คนนี้นะครับ We are cooking พวกเรากำลังทำอาหารนะครับ cooking นะครับ cook ก็คือทำอาหารหรือทำกับข้าวนั่นเองนะครับกำลังทำกับข้าวหรือกำลังทำอาหารก็พูดว่า we are cooking นะครับ ซึ่งหมายถึงพวกเราทั้ง สาม คนนี้นะครับ we are cooking พวกเรากำลังทำอาหารนะครับ ส่วนเด็กผู้ชายคนนี้นะครับ ชี้มือมามาทางเด็กๆนะครับ ซึ่งกำลังวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมกับพูดว่า they are running they are running นะครับ ซึ่งมีความหมายว่าพวกเขานะครับ they นะครับ แปลว่าพวกเขา they are running นะครับ พวกเขาซึ่งหมายถึงนะครับเด็กสองคนนี้นะครับ คือเขากำลังพูดหมายถึงเด็กสองคนนี้นะครับ พูดว่า they are running นะครับ พวกเขากำลังวิ่งเล่นกันอยู่นะครับ ส่วนเด็กผู้ชายคนนี้นะครับ ชี้มือมาทางเด็กคนนี้นะครับ ซึ่งกำลังเขียนอะไรสักอย่างอยู่นะครับ แล้วก็ก็พูดว่า he is writing a postcard นะครับ he นะครับ แปลว่าเขา he ใช้แทนนะครับ เขาซึ่งเป็นผู้ชายนะครับ เราจะใช้ he นะครับ he is writing a postcard ซึ่งมีความหมายว่าเขานะครับ ซึ่งหมายถึงผู้ชายคนนี้นะครับ เขากำลังเขียนนะครับ writing กำลังเขียน a postcard กำลังเขียนโปสการ์ดนะครับกำลังเขียนโปสการ์ดอยู่นะครับ He is writing a postcard. He is writing a postcard นะครับ ส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับกำลังนั่งตกปลานะครับ ก็พูดว่า I am fishing นะครับ I แปลว่าฉัน I am fishing ฉันนะครับ หรือว่าหนูกำลังตกปลานะครับ แล้วก็พูดถึงเพื่อนของเขานะครับที่กำลังว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ พูดว่า she is swimming. She นะครับ ใช้แทนนะครับผู้หญิงนะครับ มีความหมายว่าเขา ซึ่งหมายถึงเขาที่เป็นผู้หญิงคนนี้นะครับ She is swimming เขากำลังว่ายน้ำอยู่นะครับ I am fishing ฉันกำลังตกปลา She is swimming เขาผู้หญิงคนนี้นะครับกำลังว่ายน้ำอยู่นะครับ โอเคครับ ฝึกอ่านนะครับบทสนทนาอีกครั้งหนึ่งครับ Hi boys and girls. Hi boys and girls. What are you doing? What are you doing? We are cooking. We are cooking. They are running. They are running. He is writing a postcard. He is writing a postcard. I am fishing. I am fishing. She is swimming. She is swimming. โอเคครับ ครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้บทสนทนานะครับ ไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดนะครับ ในสัปดาห์นี้ คุณครูให้ทำแบบฝึกหัดเพียงหนึ่งหน้านะครับ มีทั้งหมด หก ข้อนะครับ โดยนะครับให้นักเรียนเติม he is she is หรือ they are นะครับ ด้านหน้าข้อความนะครับของแต่ละข้อนะครับให้ถูกต้องนะครับ ข้อความในข้อที่หนึ่งนะครับ อ่านว่า fishing นะครับ แปลว่ากำลังตกปลานะครับ ในข้อที่สองนะครับ cooking นะครับ cooking แปลว่ากำลังทำอาหารนะครับ หรือกำลังทำกับข้าวนั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับ writing writing แปลว่ากำลังเขียนนะครับ ข้อที่สี่ swimming swimming แปลว่ากำลังว่ายน้ำนะครับ ข้อที่ห้า playing tag playing tag แปลว่ากำลังวิ่งไล่จับกันนะครับ playing tag ข้อที่หกครับ sleeping sleeping นะครับ แปลว่ากำลังนอนนะครับ ข้อความที่คุณครูกำหนดให้นะครับก็คือ he is นะครับ ใช้นำหน้านะครับ ใช้นำหน้าประโยค ซึ่งนะครับในประโยคนั้นนะครับ ผู้ที่เรากำลังพูดถึงนั้นจะต้องหมายถึงผู้ชายนะครับ he หมายถึงเขาที่เป็นผู้ชายนะครับ ดูตัวอย่างครับจากข้อที่หนึ่งนะครับ ในภาพเป็นภาพของเด็กผู้ชายกำลังนั่งตกปลานะครับ เราจะเติมนะครับนำข้อความ he นะครับ he is มาเติมทางด้านหน้านะครับอออกมาเป็น he is fishing แบบนี้นะครับ he is fishing ก็มีความหมายว่าเขาซึ่งหมายถึงผู้ชายนะครับ เขาผู้ชายนะครับ เราใช้ he he is fishing นะครับ ก็มีความหมายว่าเขากำลังตกปลานะครับ ข้อสองเป็นผู้หญิงจะต้องเติมอะไรนะครับ ข้อสามเป็นผู้หญิงเช่นกัน ข้อสี่เป็นผู้หญิงเช่นกันนะครับ ส่วนข้อที่ห้านะครับ สังเกตให้ดีนะครับ มีสองคนจะใช้อะไรครับ ใช้ he ใช้ she หรือใช้ they are นะครับ ส่วนข้อหกเป็นภาพของผู้ชายกำลังนอนนะครับ จะใช้อะไรนะครับ คงไม่ยากจนเกินไปนะครับ ให้นำข้อความสามข้อความนี้มาเติมทางด้านหน้านะครับทำเสร็จแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวคุณครูนะครับ ไม่ยากจนเกินไปนะครับ โอเคครับ ในสัปดาห์นี้มีแบบฝึกหัดเพียงหน้าเดียวนะครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ See you again next time. Bye.